สวัสดีครับ AISPLAY นำทุกท่านมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดระนองนะครับชมการแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021-2022 นะครับระหว่างแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดพบกับ NOS ศุลกากรยูไนเต็ดนะครับวันนี้มีคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อกับผมธนรัตน์ เฟื่องไทยกุลทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
สวัสดีครับ ทีมเยือนวันนี้นะครับคัสตอมลาดกระบังก็ต้องถือว่าวันนี้เนี่ยมา full team เหมือนเดิมนะครับ ส่วนผู้เล่นของระนองนะครับดูจากรายชื่อแล้วเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะผู้เล่นในส่วนของผู้เล่นต่างชาตินะครับคาร์ลอสวันนี้ไม่ได้ลงนะครับ ระบบ 4-3-3 นะครับสำหรับระนอง ส่วนทางคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดนะครับวันนี้ผู้เล่นก็ยังยึดผู้เล่นเป็นชุดเดิมนะครับ แต่ว่ามีการปรับระบบมาเป็น 4-4-2 นะครับ เกมเริ่มนะครับ เกมระหว่างแกรนด์อันดามันระนองครับเจอกับคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ด
สภาพสนามนะครับค่อนข้างที่จะ ชื้นนะครับเพราะว่าแข่งกันที่ภาคใต้นี่แน่นอนครับว่าช่วงนี้คือฝนด้วยแล้วก็3นัดหลังสุดนะครับต้องบอกว่ามีสถิติที่ดีนะครับสำหรับ NOS บุกมาชนะได้ทั้ง3นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ เอาครับบอลเทขึ้นมาครับโอ้โหสวนขึ้นมาแล้วครับยอนกีซองซ้ายเปิดเข้ามาลูกนี้ยังดีครับมีฉลับ ถึงดูครับว่ามีฉลับหรือว่าเปิดเสียไปเองนะครับ โอ้ถ้าดูแบบนี้นี่คือน่าจะจ่ายเสียไปเองเลยครับยอนกีซอง มีณรงค์ชัยมาช่วยสคาปาราสกิดครับบอมเข้ามา แถว2เป็นของคอสตอมยิงลูกนี้ครับ น้ำหนักใช้ได้ครับแต่ว่าทิศทางนี่หลุดออกไปเยอะครับ สคาปาราสมาแย่งบอลไปได้ครับสคาปาราสตักมาลูกนี้อามาดี้เกี่ยวได้แล้วมีโชจูทำทางอามาดี้เลือกแล้วยังยิงเองครับลูกนี้ 1-0 ทันทีครับโอ้โห คิดว่าจะไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเอาจนได้ครับ บุกมานำแล้วครับคอสตอมลาดกระบังยูไนเต็ด 1-0 ครับ
สุดท้ายเนี่ยเลือกยิงเองนะครับแล้วยิงแม่นจริงๆครับอามาดี้ครับ ประตูแรกของเขานะครับ
ครับต้อนรับกระบังยูไนเต็ดออกนำแกรนด์
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีส่วนในการทำประตูให้กับทีมคัสตอมลาดกระบังครับ
ระนองเจ็บ 1-0นะครับได้ประตูจากศูนย์หน้าหมายเลข 9ครับ
แต่ครั้งนี้เป็นการเบิกสกอร์แรกของเขาในฤดูกาลนี้เลยครับ อามาดี้มอสแท็กนะครับ สุดท้ายบุกอยู่นานครับ ต้องยอมรับว่าโอ้โหไปกับบอลดีจริงๆอามาดี้แล้วยิงเลยครับ แม้ว่าจะมีตัวทำทางอยู่โชโฮจูก็รออยู่แต่ว่าอามาดี้เองมุมก็ไม่ได้กว้างนะครับจังหวะตรงนั้นแต่ว่ายิงแม่นจริงๆหมดสิทธิ์เลยครับจังหวะนี้ของผู้รักษาประตูระนองครับวัฒนชัยสะทองจันทร์
ลูกนี้นี่ถ้าจบไม่ได้นี่โอ้เพื่อนโวยแน่ครับ มีเพื่อนรออยู่ถึง2คนนะครับ สวนกลับครับ ไม่เร่งนะครับอามาดี้ มองหาเพื่อนแล้วเปิดชัวร์ๆไปแล้วครับสคาปาลาสเกี่ยวไม่ติดแต่ว่ามีโชจุดยิงตามน้ำลูกนี้ 2-0 ทันทีครับโอ้โหไปมาบุกมานำ 2-0 เฉยเลยครับ
เป็นจังหวะที่สกาปาลาสเกี่ยวไม่ติดแล้วครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันยังมาเข้าทางโชโฮจูครับ
คัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ด ออกนำเป็น 2-0ครับได้ประตูที่ 2 จาก
แล้วผู้รักษาประตูอย่างวัฒนชัยเองนะครับที่ออกมาตัดบอลโชโฮจูก็ยิงเลยครับเรียบร้อย
ผู้เล่นหมายเลข 7โช โฮ จู
2-0 ครับ แต่ทำให้ทีมเยือนอย่างคัสตอมลาดกระบังน่าจะสบายใจได้มากขึ้นครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้กันอีกทีนึงเปิดขึ้นมาเนี่ยอีวานเกลอสขึ้นมาแล้วนะครับแต่เกี่ยวไม่ติดแต่ว่าดาบ2เนี่ยมีโชโฮจูนะครับ วิ่งเติมขึ้นมาอยู่เหมือนกันครับ แล้วบอลมันตกที่โชโฮจูพอดีพอดีเลยนะครับบอลเด้งแล้วเข้าเหลี่ยมได้ยิงพอดีครับ โอ้โห มาแตะจังหวะนี้ เรียบร้อยเลยครับ 2-0 ครับ
จังหวะนี้นี่ถือว่าสัญชาตญาณนี่ถือว่าดีมากเลยนะครับโฮจู คือเห็นจากภาพช้านี่คือวิ่งมาจากตรงกลางครับ ตามบอลต่อเนื่องครับ ตาได้แอสซิสต์ไปด้วยนะครับอัมบาดี้ วันนี้ทั้งยิงทั้งจ่ายไปแล้วนะครับ
ตอนนี้เนี่ยเท่ากับ3ใน4ของนักเตะต่างชาติของคัสตอมลาดกระบังเนี่ยมีประตูแล้วนะครับยกเว้นอีวานเกลอสแต่อีวานเกลอสเนี่ยมีผลต่อทีมพอสมควร
ครับ แล้วเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้โหได้ครับเอาคืนทันควันครับ เอาแล้วครับไม่แน่แล้วครับ ทางด้านแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดนะครับ ไล่ขึ้นมาครับจากคนนี้ครับฉ่ำสุดดีน โอ้โห
แทบจะเป็นจังหวะตรงกรอบครั้งแรกเลยนะครับของชัมสุดดีนครับ กลายเป็นว่าไม่ปล่อยให้สกอร์ทิ้งห่างนานนะครับ แกรนด์อันดามันระนองครับไล่มาเป็น1-2เนี่ยแทบจะเป็นจังหวะเข้ากรอบครั้งแรกจริงๆนะครับของทางแกรนด์อันดามันระนองขึ้นมาทางฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นชัมสุดดีนครับเข้าฮอส คนจ่ายเนี่ยเป็นมูฮัมหมัดบูรฮันนะครับ จ่ายมา แล้วชัมสุดดีนเนี่ยแหวกผู้เล่นของทางคัสตอมลาดกระบังมา2คนนะครับ คือยืนประกบอยู่2คนอยู่แล้วครับ แล้วเข้ามาพอดีพอดีเลยครับ 2-1
ก็อาจจะ ทำให้เกมนี้เข้มข้นมากขึ้นแล้วครับ ทัศนัยถ่ายไปได้แล้วเข้ากลางมาสวยครับ ออกซ้ายมาก็ย้อนไปดูกีซุงแต่ว่ายังเอาตัวรอดได้ครับ ยอนกีซุงเปิดเข้ามาลูกนี้โชว์มงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห2-2ในช่วงท้ายครึ่งแรกครับจากชัมสุดดีน
เพิ่งจะบอกว่ายิงไม่ซ้ำหน้าครับ ชัมสุดดีนี่เลยครับประตูที่2เขาในเกมนี้แล้วก็กลายเป็นประตูตีเสมอครับ2-2ครับก่อนหมดครึ่งเวลาแรกแล้วก็โอ้โหตอนนี้เป็นสกอร์เดียวกับสกอร์ตอนที่เขาเล่นในบ้านเกมแรกเลยนะครับ 2-2 ครับ ครึ่งเวลาแรกของระนองทำให้ยังเพิ่มโอกาสทั้ง2ทีมนะครับ เกมกลับมาเท่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ชัมสุดดีนหม่งลูกนี้หมดสิทธิ์สราวุธจริงๆ
ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับ การเล่นในบ้าน แล้วลุ้นแฮตทริกครับ ชัมสุดดีน ดูอีกครั้งครับเหมือนจะ ไม่มีอะไรแล้วครับแต่ว่าความขยันของยอนกีซุงครับเปิดมาแล้ว ชัมสุดดีนนี่คือโอ้โห คือใช้หัวโหม่งนี่ถือว่าสุดยอดครับลูกนี้ เดี๋ยวดูอีกครั้งครับจังหวะเปิดของยอนกีซุงเนี่ยครับ โอ้โห
คือ
มาถูกที่เวลาครับ
ใช่ครับคือก็ต้องชมการเปิดของยอนจีซุงด้วยนะครับเปิดเข้ามาเข้าศีรษะของชัมสุดดีนหาพื้นที่ได้ดีครับ ปีที่แล้วเนี่ยยิง3ประตูนะครับแต่ว่ามาในเลกที่2ปีนี้เปิดฉาก3นัดทำไป2นะครับ
จังหวะ 50-50 นี่ใส่กันหมดเลยครับทัศนัย จะถ่ายไปเอง จะไปเองครับอามาดี้ โอ้โหเจอเข้าลูกนี้ อดิศักดิ์ครับ ใบเหลืองเลยครับ ไม่รอดครับธวัชชัย
รับใบเหลืองไปจังหวะสกัดนะครับจังหวะนี้ก่อนที่จะ พักครึ่งเวลาครับ
แล้วก็เป็นว่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ สุดมันเลยนะครับเสมอกันอยู่2-2นะครับ ระนองนี่2ประตูที่ได้มานี่ขึ้นทางซ้ายงั้นเลยครับ ครับลุยต่อครับใน ช่วงครึ่งหลังครับ2-2นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ ครบเครื่องเลยนะครับ ในครึ่งแรก นี่ครับ กองจับมาที่ผู้ทำ2ประตูครับฉ่ำสุดดีนครับ แล้วทุ่มมาดักไว้ได้ครับ ณัฐพล ขึ้นหน้ามา ลุยต่อเลยครับเจ้าถิ่นระนอง เจนรงค์ ยอนจีซุงเลยแต่ว่ามีตัวมาเชื่อมครับ จะฝ่าไปเองครับฮาร์ลอสดาเมียน ถ้ามาอัคเดชออกขวาแล้วเก็บได้ เจนรงค์ตัวเพื่อนจะวิ่งโอ้ โห สงสัยเห็นเพื่อนตั้งท่าจะวิ่งนะครับก็เลยจ่ายเผื่อแรงไปนิดนึง
ต้องลุ้นแฮตทริกนะครับ
ครับ
ดูว่าวันนี้จะทำได้หรือเปล่าคือถ้าทำได้เนี่ยอาจจะแซงได้เหมือนกันแซงเป็นผู้เก็บ3แต้มนะครับ
ยอนจีซุง เข้าในมาเจนรงค์ครับเจนรงค์มีเพื่อนขอแล้วขอลองลูกนี้โอ้โห3-2ครับแซงแล้วครับแกรนดาบระนองครับ โอ้โหอัคเดชครับเอาจนได้ครับ โอ้ยิงลูกนี้สวยจริงๆครับบอลชนเสาเข้าไปเลยครับ
โอ้โหเหมือนฉายเทปม้วนเดิมกับการเล่นท้ายฤดูกาลที่แล้วที่บ้านของศุลกากรเลยครับ แซง 3-2 อยู่นะครับตอนนี้ระนอง ยิงสวยจริงครับอัคเดชครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าศุลกากรที่ ทำเกมได้ดีในช่วงต้นเกมเนี่ยตอนนี้ระนองทำได้ดีกว่าแล้วนะครับ3-2เดี๋ยวดูอีกทีจังหวะของเจนรงค์นะครับ แล้วไหลคืนให้กับทางอัคเดชครับ ยิงจากหน้ากรอบโอ้โหคือลูกยิงเนี่ยไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่ายิงแล้วมีปั่นครับบอลมีฉลับนะครับ เป็นประตูเลยครับ3-2
ไอศักดิ์สกิดต่อมา สกปาราส ออกขวาแล้วโอ้โหอาบาดี้เอาบอลลงห่างไปหน่อยครับแต่ว่าเอา ม้วนมายังเจอบอล อาบาดี้ล็อกหนึ่งจังหวะมีตัวมาสกิดแต่ยังเข้าทางอาบาดี้จ่ายมาลูกนี้จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ เกือบไปครับระนอง ยานาลิศ ทางซ้ายมียกมือขออยู่แต่ว่ามาถึงอาบาดี้แต่งบอลโอ้โหยังไม่เจอบอลมีเพื่อนขอแปรเน้นลูกนี้ติดบล็อก โอ้โห โอกาสทองครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับคอสตอมบอมมา ต่อครับ ไม่ได้ครับโดนขวางไว้ผู้ตัดสินบอกให้ลุกขึ้นมา เอาแล้วจะสวนกลับของระนองครับ มีความเร็วอยู่แล้วครับสปีดยังเหลือๆเลยครับชามสุดินต้องไปคนเดียวครับเพื่อนมาหรือยังไปคนเดียวครับชามสุดินจริงลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับตาข่ายไหวๆคิดว่าหายไปแล้วครับ
มุมยิงน้อยไปหน่อยครับจังหวะนี้ของชัมสุดดีนครับมาคนเดียวไม่รอเพื่อนนะครับคือจังหวะมันสุดแล้วนะครับต้องยิงแล้วครับ ยังไม่ได้แฮตทริกนะครับชัมสุดดีน โอ้โดดเด่นครับวันนี้ของชัมสุดดีนกระชากเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับแล้วพลวิทย์เองก็บังมุมนะครับทำให้การยิงของชัมสุดดีนเนี่ยก็ต้องบดหน่อย ยิงหลุดเสาออกไปนะครับ
นาทีสุดท้ายครับแต่ว่าก็อาจจะมีเผื่อบ้างครับจังหวะเจ็บของผู้เล่นโอ้โหแล้วโดนสอยลูกนี้ ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ครับ
จังหวะแบบนี้ผู้ตัดสินให้แบบนี้เจ้าถิ่นก็ยิ้มเลยครับ ตัดจังหวะของทางทีมเยือนไปได้ครับ
ต้องเร็วนะครับผู้ตัดสินนี่ <laughs> ควักรอแล้วครับจะโดนหรือเปล่าครับ ไม่ไหวนี่ก็อาจจะเจอใบเหลืองได้ครับ ทุ่มยาวมาเสยต่อครับ บอลจังหวะ2เป็นของคอสตอมณัฐวุฒิหนุนขึ้นมา ยังเก็บได้ครับบอมเข้ามาลูกนี้เอาเปลี่ยนทางลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห3-3ครับเอาจนได้ครับโอกาสไม่มากครับแต่ว่าจบสกอร์ได้ครับอาบาตี้
โอ้โหมงจังหวะนี้เต็มศีรษะแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ หาพื้นที่ได้ดีจริงๆครับอามาดี้แล้วก็ทำประตูตีเสมอให้กับคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดครับในช่วงท้ายเกมครับซึ่งแทบจะ เป็นจังหวะที่เวลาเนี่ยกำลังจะหมดอยู่แล้วด้วยครับ โอ้โหหวุดหวิดมากๆครับกับการที่ทำประตูนี้ครับอามาดี้หาพื้นที่
โอ้โห
ประกบไม่ดีครับกองหลังของทางแกรนด์อันดามันระนองคือก็มองไม่เห็นอามาดี้ที่แลบขึ้นมาด้วยนะครับ เปิดมาแล้วโอ้โหหาพื้นที่หาจังหวะ โหม่งจังหวะนี้หมดสิทธิ์เลยครับ 3-3 ครับ
เปิดมาในตำแหน่งของธวัชชัยแล้วก็ณัชชนนท์ครับ โอ้3-3ครับตั้งนานช่วงทดเจ็บไม่ยิงครับมายิงในช่วงทดเจ็บนาทีสุดท้ายครับ คอสตอมลาดกระบังยูไนเต็ด 3-3 ครับ อ้าวแล้วยังมีลุ้นอยู่ครับ มันกีซุงพาขึ้นมาแต่ว่าสภาพสนามครับไม่เป็นใจบอลไม่ ไปกับตัวครับ ปั๊มกันลูกนี้จังหวะ2เป็นของระนอง บอลกลับมาเป็นของคัสตอมครับ ครบแล้วนะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันทันทีครับแกรนด์อันดามันระนองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเสมอกับคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดไป3-3ครับ
เป็น1แต้มที่บุดหวิดจริงๆสำหรับทีมเยือนนะครับแล้วก็เป็น1แต้มที่ไม่น่าจะพอใจเลยครับสำหรับเจ้าถิ่นครับเสมอ3-3นะครับสกอร์เดียวกับเกมแรกที่เล่นในบ้านเลยครับเจอกับอุดรธานีนัดนี้เสมอ 3-3 อีก1นัดครับ
ก็ลุ้นกันต่อได้ครับศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2021-2022 นะครับสุดสัปดาห์นี้ครับวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ เวลาในการถ่ายทอดสดคู่นี้หมดลงแล้วนะครับคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อกับผมธนรัตน์เฟื่องไทยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ